สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ พี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่าน กับผม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เจอกันกับวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้นะฮะจะวิเคราะห์ฮานอยนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างวันศุกร์สุดสัปดาห์กันแล้วนะครับ ก็เมื่อวานผ่านพ้นไปนะฮะขอแสดงความยินดีกันด้วยกับสายฮานอยเนาะ อ่าเมื่อวานก็มีลาวพัฒนานะครับ แต่หลุดแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ตบมือเป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับ ก็นะครับเลขเข้าดีมาตลอดเลยเนาะอ่าท่านใดไปดูวิดีโอย้อนหลังก็จะรู้นะครับว่าผมวิเคราะห์ลงไปทุกครั้งเลย แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยเป็นการคอมเมนต์ครับพี่ๆ เพราะว่าอะไรครับ เอ่อการคอมเมนต์เนี่ยมันเป็นกำลังใจหนึ่งนะครับ ที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินหรือว่าต้องเป็นสิ่งของอะไรครับแค่การคอมเมนต์เนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วทำให้ผมมีความสุขแล้วนะฮะในการวิเคราะห์ตัวเลขไป นะครับหลายๆท่านเน้นดูอย่างเดียวนะฮะ อ่าหรือว่าเลื่อนเลื่อนกอดูอย่างเดียวนะครับไม่ได้คอมเมนต์พูดคุยกันเลยนะฮะ อยากให้อยู่กันแบบพี่น้องครับพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับ นะฮะผมจะได้มีกำลังใจนะครับวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ อ่าเลขเข้าดีตลอดเลยคอมเมนต์แปดคนเก้าคนนะ นะครับก็อยากให้คอมเมนต์กันเยอะๆเพราะว่าอะไรฮะจะได้รู้ว่าเออเป็นยังไงบ้างการทำคลิปของผมท่านผู้ชมพักผ่อนกันเยอะหรือเปล่า อ่าไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับนะฮะ ก็อย่าเน้นดูกันอย่างเดียวนะ <laughs> นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ฮะอ่ะมาก่อนเริ่มรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับกดแชร์นะฮะเลขเข้าดีคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยครับจะได้วิเคราะห์เข้าเรื่อยๆครับผม นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อ่าพี่ๆบางท่านบอกว่าขอเริ่มต้นที่ลาวสตาร์ก่อนนะครับเวลาคิดโอเคผมจะเรียงให้เลยนะนะฮะเพราะว่าอะไรทำไมผมถึงทำให้ นะครับเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ลาวสตาร์เรียงไปฮานอยพิเศษ เพราะว่าพี่ๆมาคอมเมนต์นั่นแหละครับนะฮะตรงไหนที่ผมโอ๊ยโอเคเผื่อ เอาไปเสี่ยงโชคไม่ทันนะฮะคือมาคอมเมนต์บอกผมไว้ผมจะได้รู้ครับผม อ่า นี่นะครับขอแสดงความยินดีกันก่อนเลยกับท่านใดเป็น เอฟ ซี ลาวสตาร์ครับ สองแปดสี่ศูนย์ห้านะครับ จากการวิเคราะห์ไปเนาะ อ่านี่ฮะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับ สองแปดสี่ศูนย์ห้ามาวิ่งรูทสี่กันแล้วนะครับ ไอ้มาวิ่งรูทศูนย์กันแล้วขอไปฮะ เจาะศูนย์ห้าตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกท่านกันเลยนะจ๊ะ ต่อมาฮะตบมือให้ก่อนเลยสำหรับฮานอเอ้ยสำหรับลาวสตาร์ครับ ต่อมานะครับจะเป็นชุดฮานอยพิเศษครับศูนย์หกแปดหกหกนะครับท่านผู้ชม ศูนย์หกแปดหกหกจากการวิเคราะห์ไปเนี่ย อ่าขอยินดีด้วยฮะมาวิ่งรูทหกเด้งบนล่างกันแล้วนะ นะฮะวิ่งรูทหกเจาะหกแปดตรงๆหกหกตรงๆตบมือกันเลยจ้า มาครับอ่ารวดเร็วไม่รีรอไม่รอช้าครับต่อมาจะเป็นอ่า ฮานอยนะครับชุดปกติกันเลยนะฮะสามสี่หกสี่สี่ครับผม จากการวิเคราะห์ไปฮะผมคิดว่าเบิ้ลมาถูกไหมฮะอ่าท่านใดดูวิดีโอที่ผมลงไปนะ แล้วก็เบิ้ลสี่สี่ตรงๆกันเลยนะจ๊ะ ตบมือกันให้หน่อยครับ นะฮะแล้วก็ชุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ฮานอย VIP ครับศูนย์ห้าเก้าแปดเก้านะ อ่าตามสูตรเนี่ยหลุดทั้งหมดครับอ่าไม่มานะฮะแต่หลักร้อยนะครับหลักร้อยมาเก้าครับผม ผมจะแจ้งอย่างนี้ทุกครั้งนะอันไหนเข้าแบบไหนอันไหนหลุดแบบไหนนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกันเลยจ้าเรามารับชมกันนะจ๊ะ มาครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่เก้ากรกฎาคม สองห้าหกสี่ อ่าลาวสตาร์นะครับเขียนผิดต้องขออภัยด้วยอ่ะ ลาวสตาร์ครับผมออกรอบเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ การวิเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ฮานอยทุกฮานอยนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามและลาวเท่านั้นนะฮะทางช่องไม่สนับสิ่งผิดกฎหมาย <laughs> ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับตบมือให้กับผมหน่อยเร็ว มาครับเราก็อ่ะ ฮานอยเริ่มต้นที่เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ฮานอยลาวสตาร์พูดผิดอีกแล้วนะฮะ อ่ามาครับ เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สี่ครับ ปิดท้ายด้วยเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสามนะฮะ สามตัวครับสี่เก้าห้า สี่เก้าแปด สี่เก้าศูนย์ หลักร้อยให้สี่ตัวเด่นให้เก้านะครับ การวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปแล้วจ้า ต่อกันด้วยฮานอยพิเศษกันเลยนะครับเก้ากรกฎาคมสองห้า หกสี่ ฮานอย พิเศษครับผมออกรอบเวลาห้าโมงครึ่งนะฮะ จากการวิเคราะห์ครับหนึ่งครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ปิดท้ายด้วยสาม สี่แล้วก็สาม สองนะครับ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะฮะ หลักร้อยให้เจ็ดตัวเด่นให้หนึ่งครับผม อ่าฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะจ๊ะ ต่อมาครับเรามาดูชุดฮานอยปกติกันเลยครับเก้ากรกฎาคม สองห้าหกสี่ ฮานอยปกตินะฮะ ออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจากการวิเคราะห์ผมคิดว่า พี่น้องครับพี่น้องคืออะไรฮะเรามาดูกันนะฮะ สี่ห้า สี่สาม เก้าศูนย์ เก้าแปด แปดเจ็ด หกห้า ปิดท้ายด้วยหกเจ็ดแล้วก็สามสองนะครับ นะฮะสามตัวครับแปดสี่ห้า เจ็ดสี่สาม หกเก้าศูนย์ครับผม นี่คือฮานอยชุดปกตินะฮะ วิเคราะห์ได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดวินกันนะครับวันที่เก้ากรกฎาคม สองห้าหกสี่ ฮานอยชุดวิน ห้าตัวนะครับ เจ็ด ห้า หก เก้า สองนะฮะ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง หกเก้า หกสอง เก้าสอง สามตัวจับกันเอาเองนะครับบางท่านเห็นผมไปอยู่ช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนคือจริงๆเป็นช่องของคุณเอกนะฮะแล้วก็เป็นสูตรของเขานะอย่างงงอย่าสับสนนะบอกว่าทำไมไม่เหมือนเลขไม่เหมือนกับช่องนี้ <laughs> นี่มันคือช่องผมนะฮะแต่ผมก็ไปเป็นพิธีกรนะฮะให้กับคุณเอกนะ อ่าก็เห็นมีพี่ๆคอมเมนต์บอกแล้วครับว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็อยากให้ดูคลิปผมเนี่ยอ่าฟังนะครับว่าที่ผมบอกบางครั้งบางท่านไม่ฟังเลย บางท่านนะฮะเลื่อนแล้วก็แคปอย่างเดียวเลยโดยที่แบบว่าไม่ได้พูดคุยกันเลยนะฮะและเราก็ไม่ได้รู้จักกันนะครับ นะฮะ อ่าเก้ากรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะอยากให้รู้จักกันแบบพี่น้องครับผม นะฮะ อ่าเลขเข้าเป็นกำลังใจให้กันเลขไม่เข้าก็เป็นกำลังใจให้กันครับ ฮานอย VIP ออกทุ่มครึ่งนะฮะ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้หนักมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือว่า save ตัวเองนะฮะอ่าไปไหนสวมแมสล้างมือครับผม นะฮะ หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ดครับ เราต้องผ่านพ้นกันไปให้ได้ครับเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดสามครับผม ปิดท้ายด้วยหกแปดแล้วก็หกหกนะฮะ สามตัวครับสามหกศูนย์ สามหกห้า สามหกเจ็ดครับหลักร้อยสามตัวเด่นให้หกนะฮะ การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนจ้า